สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งอีกรอบนะครับ วันนี้จะนำพาทุกท่านมาพบกับรถสไตล์สกูตเตอร์หรือว่ารถ เอ ที รถ automatic นะครับ ซึ่งเป็นยอดนิยมนะครับ ในขณะนี้ก็ว่าได้นะครับ ในตัวเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับ นั่นก็คือ Scoopy i นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แล้วก็ระบบเครื่องยนต์ของ Honda ที่เป็นลิขสิทธิ์เลยก็คือ อี เอส พี นะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าขับ twelve หรือว่าขับ สิบสอง ทำไมเรียกว่าขับ สิบสอง ก็คือด้วยวงล้อนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับนั่นเองนะครับ ก็คือคันนี้ที่เห็นจะเป็นคันสีน้ำเงินนะครับจะตัดด้วยล้อแม็กสี สีเขาเรียกว่าสีบอลสีเงินนั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้ดูแล้วเป็นพรีเมียมดูแล้วหรูหราอ่านะครับ แล้วตัวยางนะครับ ตัวนี้เป็นยางนอกที่ไม่มียางในเขาเรียกว่ายาง tubeless นะครับ ก็คือไม่มียางในเป็นข้อดีนะครับ เนื่องจากว่าป้องกันการเกิดการล้อแบนทันทีทันใด เวลาเกิดการเหยียบสิ่ง ผิดปกติลงไปนั่นเองนะครับ ก็คือไม่ให้ยางรั่วทันทีทันใดนั่นเองนะครับ ก็เป็นข้อดีแล้วก็ความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ระบบดิสเบรกหน้านะครับนั่นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับ จะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี ซึ่ง เป็นทรงเรียกว่าทรงรีนะครับนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างๆกับไฟหน้าเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำให้ดูแล้วโดดเด่นนะครับนะระบบไฟหน้าสวยงามนะครับ ในส่วนของไฟท้ายก็เช่นกันครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็รูปลักษณ์นะครับ ดูแล้วสวยงามนะครับ แต่ตัวไฟเลี้ยวนะครับจะมีหลอดนะครับนะฮะ ในส่วนของตัว ภาพรวมๆอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นว่าระบบของ เบาะนะครับ สังเกตฮะเบาะจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ จะตัดกับสีของตัวรถนั่นเองครับ ดูให้โดดเด่นมาอีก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 แบบอีกระดับนะฮะ แล้วก็จะเปิดให้ดูนะครับว่าด้านใน กล่องเก็บของจะเป็นยังไงบ้าง เบื้องต้นมาดูที่ตัวสวิตช์กุญแจก่อนก็แล้วกันครับ ตัวกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจล็อกนิรภัยสองชั้นนั่นเองนะครับ สามารถล็อก มีม่านล็อกด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็คือ ถ้าเราล็อกคอนะฮะอย่างนี้เลยนะครับ ปุ่มนี้เราก็สามารถเลื่อนล็อก แต่อันนี้ อาจจะไม่ได้เลื่อนล็อกนะครับอ่ะเปิดให้ดูเลยครับอึ๊บ แล้วทีนี้เราจะเปิดเบาะนะครับ เรากดนี่เลยครับ นี่นะฮะตึ้งนะฮะกดขึ้นมาแล้วก็สามารถเปิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เปิดเบาะขึ้นมาก็จะเห็นกล่องเก็บของก็ถือว่าพอได้ใส่สัมภาระ เพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้ นะครับนี่คือกล่องเก็บของใต้เบาะนะครับมันก็จะมีกล่องสัมภาระด้านหน้าด้วยเช่นกันครับนั่นก็คือนี่ฮะด้านขวานะครับสามารถใส่ของ เล็กๆน้อยๆได้นะครับนะก็ถือว่า ก็ถือว่าสร้างความอเนกประสงค์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตะขอตรงนี้ครับเวลาเราจะเกี่ยว สิ่งของหรือว่าเป็นห้อยพวกถุงพลาสติกหรือว่ากระเป๋าเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในด้านซ้ายครับเราแกะเราเปิดออกมาครับนี่ฮะก็จะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือก็สร้างความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่เวลาขับขี่ไปแล้วไปท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ครับจะช่วย ชาร์จแบตตัวนี้ได้นะครับโทรศัพท์มือถือนะฮะ ในส่วนของตัวเรือนไมล์ก็จะ ดูแล้วแยกออกเป็นสองแบบนะครับก็คือตัว ที่เป็นแบบตัวเลขหรือว่าแบบเข็มนะครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์ที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับก็ จะมีระบบ เพิ่มเติมมานะครับนั่นก็คือมันก็จะมีไฟสังเกตว่า Eco Eco นั่นคือถ้าเราขับขี่ด้วยความเร็วคงที่เนี่ยแล้วหมวดหมวดไฟนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาเป็น Eco ก็คือหมายว่าเราขับขี่ในความประหยัดน้ำมันก็คือขับขี่ไม่ได้เบิ้ลเล่นนะพูดง่ายๆคือขี่แล้วยาวๆนิ่งๆอย่างเงี้ยก็จะเกิดความประหยัดนั่นเองนะครับ มาที่ตัวของ ด้านสวิตช์แฮนด์ข้างขวาครับก็จะมี idling stop เขาคือระบบหยุดรถอัตโนมัติของค่าย Honda นั่นเองนะครับ ระบบสวิตช์ต่างๆก็ เหมือนเหมือนกับทั่วไปนะครับแต่ตัวนี้ระบบเบรกนะฮะระบบเบรกเขาเรียกว่าระบบ combine brake นะครับถ้าเราเบรกหลังนะครับมันจะมาดึงระบบเบรกหน้าด้วยนะครับสังเกตผมจะใช้เบรกหลังนะฮะตัวนี้ผมกำเบรกหลังปึ้งนะฮะมันก็จะมาดึงเบรกหน้าเขาเรียกว่าระบบ combine brake ก็คือการกระจายแรงเบรกมาสู่เบรกหน้านะครับก็ถือว่า ช่วยในความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับผู้ขับขี่นั่นเองโอเคครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับผมก็อาจจะพูดคร่าวๆจริงๆก็จะเน้นเรื่องสีเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะนำให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันกับรถ automatic ยอดฮิตยอดนิยมของตัว Honda Scoopy i ขับ สิบสอง หรือว่าขับ สิบสอง นั่นเองครับโอเคครับสำหรับวันนี้หากท่านใดเข้ามาชมแล้ว มีคำถามหรือว่าอยากจะมีคอมเมนต์ใดๆก็ตามนะครับสามารถทักมาได้ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่า ดูแล้วชื่นชอบสนอกสนใจหรือว่า ในการทำคลิปของเรานะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Motorcycle Review ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ